อันนี้หนักแน่หนักกว่าหอมปทุมนะพูดง่ายๆอ่ะ
นี่ 79อะนะ
79อ่ะ
หนักกว่าหอมปทุมอยู่เหรอ
ก็อันนู้นน่ะมัน4 เดือนกว่า120 วันกว่าจะได้เกี่ยวอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ถามว่าผลผลิตมันได้ดีนะ ไม่เคยเลยนะ5
อ๋อ
ไร่ได้7กัด7เกียนอ่ะ
5 ไร่ 7 เกียน
5 ไร่ได้7เกียน
เราใช้ UCS ด้วยป่ะแปลงเนี้ย
อีเนี่ยพวกนี้ใช้หมดเลย
โอ้ เห็นไหมโชคคุณไปบอกเจ้านายคุณได้เลยนะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก๊อฟจากเพจนาดีดี.com อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมอยู่กับ สมาชิกหนึ่งท่านครับพี่จเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับผม
สวัสดีจ้า
อ่า
จะเด็ดเจ็ดย่าน้ำนะจ๊ะชาวนารุ่นใหม่จ้า
วันนี้ครับ พี่จเด็ดจะพามาดู แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับของพี่จเด็ดนะครับที่ลงข้าวเลยไหมพี่
79จ้ะกข79
อ๋อกข79อายุมันกี่วันพี่ตัวนี้
ตอนนี้วันที่28เนี่ยพอ2 เดือน
อ๋อ
60 วันนะ มันจะ4 เดือนจะประมาณ120 วันเกี่ยว
อ๋อพี่จเด็ดนะครับใช้ตัว 27-0-0 ตัว UCS นะครับซึ่งตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นปุ๋ยทุเรียนเนาะใช่ไหมแล้วก็เลยเอามาใส่นาข้าวดูแล้วสรุปว่าเป็นไงบ้างครับพี่จเด็ด
ใช่ ก็ เนี่ยเป็นสภาพอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเคยใช้ยูเรียนะก็คือ
อือฮึอือฮึ
ข้าวจะ2 เดือนแล้วเนี่ยต้องหว่านปุ๋ยแล้วหว่านปุ๋ยรอบ2แล้วใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
แล้วอันเนี้ยยังไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบ2เลย
โอ้แสดงว่ามันเขียวนานมากเลยใช่ไหมพี่
นะ เขียวขนาดเนี้ยก็กำลังดีก็คือไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยอะไรดี
อ๋อ ก็คืออย่างที่แนะนำนะครับตัว 27-0-0 ตัว UCS เนี่ยมันมีตัวหน้าคือไนโตรเจนประมาณแค่ 27 เนาะพี่เนาะรู้สึกว่าใบมันจะชันตั้งกว่าด้วยเนาะใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ ดูแล้วจะไม่ค่อยล้มหรอกเนี่ยนะถ้าเวลาตอนออกรวงอะนะ
ใช่ครับ อ่าฮะ
ต้นแข็งแต่กอดี
อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าลุงข้างๆเนี่ยแกมาเห็นแล้วแกว่าไงมั่ง
ลุงอะนะเขาไม่เชื่อ
เออครับ
เราก็ไม่รู้เราก็ปุ๋ยอะไรเนาะเราก็จะหว่านปุ๋ยเนี่ยก็โทรหาพี่เนี่ยที่ร้านนะไม่เคยไปร้านเลยโทรสั่งถามพี่ยูเรียลูกเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม อ่า
พี่ก็บอกว่า800 กว่าบอกโอ้โหปุ๋ยของพ่อกับแม่อะไรแพงจัง
ครับ <laughs> ครับแล้วไงต่อ
นะแล้วพี่บอกอันนี้ดีกว่าแนะนำให้ปุ๋ยเนี่ย27เนี่ยนะ
อ่าฮะ
ว่ามันใส่ทุเรียนบอกอ้าวพี่แล้วใส่ข้าวได้เหรอพี่ก็บอกก็ลองดูสิ
ครับ อ่า อ่า
ลองก็เป็นลองเพราะเรามันคนไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้ว
ครับผม อ่าใช่
ลองมาเลยรอบแรกเอามา20 ลูกไหมถ้าจำไม่ผิด20 ลูกไอห่ามันกลับเขียวแต่กอดี
เออใช่ใช่ตันหนึ่งตัน เออ
ยายเห็นแล้วดีขอมั่งมึงสั่งให้กูหน่อยดิ
อ่า
สั่งมาอีกล็อกหนึ่งอีก20 ลูกหรือยังไงอ่ะเอามาใส่อีกก็เขียวมันอย่างเงี้ยเนี่ยและอันเนี้ย
อ่า
เขาก็ดูบอกไอ้บ้าเอาปุ๋ยอะไรมาใช้ลุงว่าเอาปุ๋ยอะไรมาใช้
ลุง ลุงก็ว่าใช่ไหมเออ เออ เออ
บอกแกไม่รู้ไงข้าเกิดมาข้าก็ผิดประเภทอยู่แล้วข้าก็ชอบเอาของแปลกๆก็นึกยังไงไม่รู้
เออ เออ
ไปเองเลย
ตามมาที่ร้านเลย
ตามไปที่ร้านไม่โทรให้เราโทรสั่งให้ไหมทุกทีจะให้เราสั่งให้แล้วมาพี่มาลง
เออ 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 เออเออ
ไปเองเลยกลัวเราจะด่าไงเพราะเราเป็นคนปากหมาเนาะ
ครับ ครับ เออเออ
บอกไงล่ะแกไม่เคยเชื่อไงล่ะแล้วแกใช้ทำไม
เออ เออ
ก็เขาก็บอกก็เรื่องของกู ลองมาก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
เออแกพอใจพอใจแล้ว
พอใจ และข้าวโตไวดูแลโตไว
ครับผม
นี่ไม่ค่อยได้น้ำนะน้ำเพิ่งมานะ
นะฮะ ไม่งั้นก็จะเตียนกว่านี้ด้วยเนาะเพราะว่าแปลงนี้นะครับเหมือนว่าคุยกันไว้ว่าพี่จะเด็ดตอนแรกว่าจะทิ้งแล้ว
ได้ ใช่ จะทิ้งแล้วน้ำไม่มีถอดใจแล้ว
ครับอืม เออครับ
ทำไปจะลงไปกูจะได้อะไรวะ
เออฝากใครไหมฝากทางนู้นไหม
ฝาก อย่าเลย
พี่จะเด็ดครับไอตัวเนี้ยเราตัว UCS เนี่ยพี่จะเด็ดหวานเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อใช้ง่ายๆเลยไร่ละลูก
ไร่ละลูกอ๋อไม่ยากเลย
ลูกนึงก็ใส่เครื่องหว่านน่ะพอดีเลย
พอดีเลยเหรออ๋อมัน25โลใช่ไหมเออก็ง่ายๆนะครับเกษตรกรท่านใดที่เอาไปทดลองใช้นะครับก็แนะนำไร่ละลูกนะครับผม
พอดีเลย ไร่ละลูกง่ายๆ ไม่ต้องแบกให้เหนื่อยเรื่องมาก
อืมใช่เทใส่ปุ๊บปุ๊บ
จากเคยแบกลูกหนึ่ง25 50 โลมาแบกแค่25
อืม
โลสบายแต่ส่วนมากไม่ค่อยแบกหรอกมอไซค์วิ่งหัวคะนาเลย
ตอนแรกเห็นว่าไม่ใช้กลัวว่ามันไม่ดีก็ยังว่าจะเด็ดอยู่เลย
ก็ ซื้อปุ๋ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะไม่งามเลยข้าวแปลงเนี้ยใส่เท่าไหร่ก็แดงแดงต้องเอายูเรียมาใส่ยังบอก
อ่า
อันนี้มันงามดีจังเลยเนี่ย
เออ
ธรรมดาแปลงนี้จะไม่งามเลยนะข้าวอ่ะ
ครับเออ
นี่เขียวแล้วงามดีจังเลย
ใช่เชื่อแล้ว
เชื่อสิโหถึงได้ให้ซื้อเยอะเลยน่ะ
เออ โอ้โหเนี่ยเกษตรกร
นี่ก็รู้คนแก่ไม่ได้ดีอะด่า
เออ
แล้วพอมารอบเนี้ยมึงสั่งเลยมึงสั่งเลยมึงโทรเลย
อ่ะจริงๆนี่ข้าวฉันหลังบ้านนะเฮ้ยมันเขียวน่ากลัวว่า
เออ เออ
เราก็กลัวจะเป็นโรคเห็นไหมเขียวมากๆอ่ะ
ครับ ครับ
เขียวปีเลยเนาะ
อืมอืมนี่ลูกค้าบางท่านเขาบอกว่ามันเขียวเป็นใบตำลึงเลยบางทีอะ
นั่นแน่เขียว
ใช่ไหม
ข้าวพันนี้นะ ฉันทำป่าบัวในน่ะ5 ไร่ได้7 เกวียน27 ถังอ่ะ
อ่า
เกี่ยวไปคราวก่อนนู้นนะคราวที่แล้วเนี่ย
อ๋ อ ก็ดีนะดีดิดีดิ
79อ่ะ
อ่า
แล้วทีนี้จะไปหาพันธุ์ใหม่เมื่อวานมันจะมาหว่านไม่ได้ไม่มีเหรอ
หาไม่ได้ตอนนี้ 79 เนาะพันหายากอยู่ก็มี85เนี่ยออกมาใหม่ เราก็ว่าแตกกอดีอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมฝากนะครับ ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเนาะยังไงป้าก็ฝากไปแล้วนะครับป้าขอสัก 12,000 ป้าหัวเราะตลกดี
สัก 15,000กันยังดีนะ <laughs> ได้
สำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่เจเด็ดแล้วก็ป้าชื่ออะไรนะ
บุญเรือน
บุญเรือน
ป้าบุญเรือนนะครับก็คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับป้าลาท่านผู้ชมหน่อยครับป้า
จะโชคดีกันทุกคนนะ
ครับ
<laughs> ขอให้ขายดิบขายดีขายปุ๋ยดีๆ
ครับผมครับ